เจ็ด
เจ็ด
ค่ะ แล้วบัดนี้ในฝันเพิ่นสีกเลขสองสองออก
สองสองห้าห้าเจ็ดมันบ่ค่ะ
อืม
เพิ่นสีกออกเลยค่ะ
เจวัน
เพิ่นสีกสีกออก
โอ้ ครับ
แล้วเพิ่นเอาปากกาแดงขีดเส้นใต้
อืม
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดนะครับเนาะ
แล้วก็เพิ่นก็สีกสองสองออกทิ้งแล้วเอาเลขห้าห้าเจ็ดมาวางไว้บนโต๊ะโต๊ะมาหินอนในวัน
อืม อืม
เอาตัวนี้ระวางสินะนี่เด้อพอว่างไว้นี่ว่าซั่นมันก็เลยเบิ่งโอ้ยต้องจำให้ได้บ่น่าถ้าจำบ่ได้นี่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นสินั่นบ่ค่ะก็เลยจำให้ได้
อืม
เพื่อ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ค่ะเพื่อ เอฟ ซี
สิบ่ล่างซะบ่ติดถิ่มลงถิ่มลงข้างล่างบ่เขาถิ่มใส่
ว่างไว้ทั้งโต๊ะค่ะ
บ่อันสองสองนี่ไหม
สองสองอันเพิ่นเอาทิ้งค่ะเพิ่นสีกแล้วเพิ่นเพิ่นบ่รู้เพิ่นเอาทิ้งไสแต่ว่าเพิ่นสีกออก
โอ้ โอ้ครับ
ค่ะเพิ่นสีกออกแล้วเพิ่นเอาเอาปากกาขีดเส้นใต้สามตัวห้า
อืม อืม
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อค่ะ
ห้า เจ็ด
ห้าห้าเจ็ดเอ้า
ขึ้นมาว่าง
ห้าห้าแปดนี่ก็เป็นทะเบียนรถของแม่
คือใกล้ๆกับของแม่สมพรตัวนี้ไหม
เป็นเลขตัวเดียวกัน
สมพรเนาะ
เออ
นี่แม่
ค่ะเนาะค่ะ
เลขตัวเดียวกันตัวนี้
ไอ้เป็นเลขตัวเดียวกัน
ส่วนความฝันค่ะเป็นห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ
มันก็เป็นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะมันก็
ค่ะบังเอิญอีหลีค่ะแคปหน้าจอค่ะ
คือวัน
แต่ว่า
อืม
ฟังปู่เว้าว่าก็ว่ารถที่ของแม่สมพรได้รถ
เออแม่นแม่นรถ
ก็คือเนาะค่ะเนาะวันก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวนี้เพราะว่าก็บ่รู้ว่าแม่สมพรสิมา
แม่สมพร อืม อืมแม่นอีหลีล่ะแม่น
แม่นบ่ค่ะใคร
ครับ
แม่น
ก็บ่รู้ว่าพ่อแม่สมพรมาบ่คิดว่าแม่สมพรสิขี่รถคันนี้ปกติแม่สมพรขี่รถตู้มาแม่นบ่ค่ะ
อืม แม่นแม่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ขึ้นเทิงหอปู่ก็เลยว่าให้ไปเบิ่งดากรถ
ครับผมแคปจอไว้
นี่
ให้
ด้วยพี่น้อง
คือเลข
ไปเบิ่งดาก
เอฟ ซี
เจ
รถ
แคปหน้าจอ
สมพรโอเจ
ค่ะ
ไว้เลยจะได้บ่พลาดคลิป
วันฝันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
มา
อ่า
ครับฝันเมื่อคืนนี้วันที่สองครับ
แล้วเพิ่นก็วันนี้วันฝันตอนเช้าๆอ่ะจ้ะตอนจะแจ้งแล้วเนาะ
ก่อนที่แจ้ง
ตื่นขึ้นมา
ครับ
ก็เลยมาบอกสู่เสี่ยเอกฟัง
อืม
ฝันแล้วเด้ว่าซั่นปู่เขียนให้สามตัวปู่อั่นเขียนแล้วก็วางไว้เอาปากกาแดงขีดข้างล่างไว้วันก็เลยว่าหรืออาจสิเป็นแนวทางอันแต่ว่าตอนเช้าก็ออกก็ได้หกห้าห้า
อืม หกห้าห้า
ค่ะอันกลับไปสองเจ็ดทะเบียนนั่นนั่นอันบัดนี้ขี่มามันมีเขียดตะปาดกันไหมค่ะขายังไง
เออเออเออ เออ
ก่อนมันสิออกจากหน้ารถมันโดดขึ้นแล้วมันเหี่ยวใส่ไปค่ะเข้าไว้
โอ้ เออ
เลขก็เลยออกเจ็ดสองค่ะมันก็ได้อยู่ค่ะไล่วันเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้ อืมรายวันได้เจ็ดสองไปแล้วนะครับเนาะอืม
ค่ะ แม่นค่ะกับหาหาออกแล้วเด้อค่ะ
กับหาหาออกแล้ว
อันนี้ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
ครับ
หรืออาจสิเป็นของวันที่สิบหกก็ได้เนาะเฮาก็
แมนแมนแมนอืม
ไปเสี่ยงไว้เนาะพี่น้องเอฟ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ซี ครับผม
อืม
ว่าเอาไปเสี่ยงคืนนี้ล่ะ
ไป จับ
เสียง
ว่า
ไปหา
คนนี้
ตัวนี้นี่สิ
ไว้เนาะ
ครับ
ฝันดีบ่
ครับอืม
ครับ
แต่ว่าหาสองตัว
อืม
แต่ว่าเอาสองนี่ล่ะเอาสองสองออกไป
ครับ อืม
แต่ว่าคือเอาห้าห้าเจ็ดวางไว้เทิงโต๊ะนะคะให้วัน
อืมออก
นี่ละลูกว่าซั่น
เอาออกไป
นี่ละลูกว่าซั่น จำให้ได้
เออ
จำไว้เด้อสั่นแล้วก็ปะแล้วก็คือได้ยินเสียงแล้วก็คือไปเลยค่ะ
อืม
แล้วว่าก็เบิ่งตัวเลขอยู่โต๊ะ
อืม
แต่ว่าโตชัดๆนี่ก็คือเห็นท้ายห้าเจ็ดคักๆค่ะ
ห้าเจ็ดเห็นคักชัดเจนเลย
โตข้างหน้านี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคือแต่ว่าต่อสองสองนี่เห็นเพิ่นสีกออกค่ะ
โอ้สองสองนี่สี่ออก
อืม ฉีกออก
เพิ่นสีกออกค่ะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้มาให้เนาะ
เหลือไว้แต่ห้าห้าเจ็ดบ่เก้
แล้วเป็นกระดาษค่ะ แล้วก็ขีดเส้นไว้ให้
อืม
ครับ
สามตัว
เอากระดาษเขียนไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับว่าสั่นสิลืมแม่น
ค่ะ
แม่นครับต้อง
บ่พอไหวครับผม
ค่ะ
เขียนไว้ต้อง
อาจ
ต้องเขียน
จดไว้
สิมีรางวัลก็ได้เนาะหรือว่าจั่งใด
ไว้
ครับ
เราก็ไปลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ
ต้องจด
เพราะเพราะว่ามื้อนี้เกวันอุบอิบอุบอิบอยาก
เด้อ
เออ
บอกก็ดิแต่ว่ามาไว้ตอนรอบค่ำๆเพิ่นว่าเอ
แม่น
อ
<laughs> สิให้ช็อตเด็ดตอนค่ำๆว่าซั่นว่า
เออเขาไปต้นเด็ดตอนค่ำๆบ่ไหวก็เลยบ่ได้ไปไสบัด
เออ บ่ได้ไปไสต้องท่าค่ำๆบ่ไปมื้อนี้
เออ ถ้าเจ้าชวนไปทางอื่นก็บ่ไปครับรอสวัสดีของ
ก็ลอง
เออ
เกวัน
ลองฟัง
ก็แม่น
ครับผม
อ้าวมันก็บ่รู้คือกันค่ะว่าเป็นหยังคือต้องรอเวลานั่นคือบัดนี้แม่สมพรมาทะเบียนรถแม่สมพรห้าห้าห้าแปดบัดนี้
อืม อืม แม่นแม่นครับ
ปู่ว่าไปเบิ่งเลขหลัง ไปเลขรถเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปอยู่ดากรถเด้อปู่ว่า
อืม เออ
นี่ล่ะค่ะ
เออ
เอ้า ก่อนสิกูปู่สิเว้าเลขรถแม่สมพร
เออ
ก็เลยสะกิดแม่สมพรแม่สมพรลูกฝันในตัวนี้
ครับ
บาดนี้ปู่ก็เลยนี่ล่ะค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น แนวทางเนาะค่ะเด้อค่ะ แคปหน้าจอนะคะอย่าเอาไปเสี่ยงนะคะมันสิลืมค่ะ
<laughs>
แม่นค่ะ
แคปแคปหน้าจอไว้ค่ะ แต่ว่าอย่าเอาไปเสี่ยงนะคะเนาะมันสิลืมค่ะ
เสียงดีหลายเนาะค่ะเนาะเอฟ ซี โอ้ยแม่เสียงดีหลาย
อันนี้คือเป็นความ
เออ
ลูก
ฝันของเกวันเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะความ
ครับเพิ่นก็ให้
แม่เสียงจน
ฝันของ
แนวทางเฮาแล้วครับ
หาบ่เห็นว่าซั่น
เออเสี่ยง
สำหรับ
แล้วก็เป็นทะเบียนรถของ
เสี่ยงหลายจนหาบ่เห็น
ค่ะ
พรเนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่สิบหก
อืมจนลืม
ค่ะแม่น
อืมครับ
พอฮอดมื้อโอ้
อืม
ยลูกเอ้ยแม่ลืมเลขลูกว่าซั่น
เออแม่น
ค่ะแคปแคป
ครับผม
ครับ
แม่เขียนไว้แม่ก็บ่ซื้อนั่นดอก
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยเกวันที่ให้แนวทาง เอฟซี
ค่ะ
ครับก็ขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆไปนำกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวว่าสิลองซื้อลอตเตอรี่มาค่ะ
ครับ ครับ
สิมาฝันเบิ่งว่าสิฝันดีคือหาเก้าบ่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะค่ะก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ก็รอช็อตต่อไปเนาะเกวันเนาะครับว่า
ค่ะ
โอ้โฮ
เกวันเพิ่นไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วเพิ่นสิฝันดีบ่
ห้าแปดเจ็ด
ค่ะ
ครับเพิ่นสิคืองวดห้าเก้าเก้าห้าบ่ครับเนาะแม่นบ่
แม่นจะมาย้ำให้คือเก่าค่ะ
ครับแล้วเกวันสิมาย้ำให้ว่าเพิ่นฝันดีบ่ก็รออ่าชมคลิปอ่าไปนำกันทุกช่องเด้อครับเด้อ
เก้าสี่
ค่ะ
ครับผม ก็ตามนั้นนะครับเด้อขอบคุณนะครับหลายครับเกวันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับครับ ครับคุณแม่ได้ให้ผมลงชื่อไว้ยังครับ โอ้อันไว้แล้วครับเนาะเดี๋ยวสิลงชื่อให้เด้อคุณแม่เนาะ
อ่าติดตามความฝันเจวันนะคะพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับโอ้สาธุสาธุครับ
เห็นแล้วเห็นแต่โดนแล้ววันนี้ออกมาจะได้ไม่แบบว่ามาเฮีย วันนี้ เปลี่ยนรถเก๋งมาใหม่นี่มาเลย
ครับ
อยู่หน้ารถ เดี๋ยวมือเดี๋ยวเหมือน
นี่ก็คือกับข้าวกับปลาปูเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ไปหน้ารถไง
บอกความฝันของเพิ่นแล้ว
นั่งสัมภาษณ์กันอยู่
ฟังฟังเจวรรณต่อเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ
ค่ะ อัน ปู่เพิ่นก็ เว้ากับแม่สมพรเนาะ ว่าจั่งใดอันปู่ว่าไอ้นางสมพร เห็นบ่นี่นี่อะไรนี่อะไรเนาะค่ะเนาะ ไม้เรียวนะนี่
อะไร
นี่คือไม้เรียวนะนี่ปู่ว่า เดี๋ยวเห็นไหมอะไรนี่ หลังแหวน แหวนมีกี่นิ้วแล้ววะ แหวนมีกี่นิ้ว มีห้านิ้ว
ค่ะ
เดี๋ยวโดนหลังแหวนพ่อนะ อีนางสมพรนะ
เบอร์โทรอยู่ใต้
แล้วเดี๋ยวถ้าพูดไม่ฟังเดี๋ยวจะโดนไม้เรียวนะ
<laughs>
<laughs> ก็คือไงค่ะ
เอา ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะไม้เรียวคือคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แล้ววันนี้ปู่บอกแม่สมพรว่าสิไปขายไก่
ค่ะ
สิไปขายได้จั่งใดไก่อะ ไก่เก้าตัว หมาสามตัวหมากินไก่จนหมดค่ะ <laughs> นั่นก็ขาดทุนนั่นตัวหมากินไก่จนหมด
ค่ะให้
เหลือแต่หมา
ค่ะ
ไก่บ่ยัง
แตงโมบ่ได้มากก็ขอแตงโมฟังนำได้เนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่นค่ะเหลือแต่หมา ไก่บ่ยัง
ค่ะ
ปู่ว่า เอ้าเหลือแต่หมาไก่บ่ยังหมามีสามตัวไก่มีเก้าตัวหมากินหมด
ค่ะ
หมากินไก่หมดไก่มีเก้าตัวสิเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ กับปู่บอกแต่ตอนก่อนคือหยังก็เจสมเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์เก่าคือนก
ค่ะ
นกแก้ว
นกมาห้องค่ะ
นั่นล่ะค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะเพราะว่า ปูยังปูมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าปูสิย้ำบ่เนาะค่ะว่าที่ให้เจวันไปเจิมรถวันที่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
อ้าวแม่แม่นแม่นค่ะ
จำได้บ่
วันที่สิบเก้าบ่ค่ะ
ค่ะวันที่สิบเก้าค่ะให้ให้เอาอิหยังก็
สิบเก้า
โอ้ให้อันไปเจิมรถ
ค่ะ
วันที่สิบเก้า
สายาเก้าห้าไปเจิมค่ะ
อืม บักไอ้หยังก็บักไอเสือหมอกมาไอ้ม้าหมอกค่ะ
ค่ะ
มาหมอกหมอก
สิงห์หมอก
หมอก
สิง
ค่ะ
สิงหมอกสิงหมอก
หมอก
ค่ะ
สีหมอกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นสีหมอกปู่ก็เลยตั้งชื่อสิงหมอก
เพราะว่า ปู่ก็ว่าวันที่สิบเก้าให้ไปเจิมแตงโมก็จำได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม วันแม่นค่ะแม่นแม่นวันที่สิบเก้าให้เอารถไปเจิมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีสิบห้า
ก็มี
ราคาน้ำมัน
แม่นค่ะค่าน้ำมันค่าน้ำมันบ่ให้ค่ะงวดนี้ให้แต่ไปเบิ่งดากรถค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดากรถแม่สมพร
ค่ะ
ตรงเราบัดนี้ความฝันว่านั่นก็ ห้าห้าเจ็ดของแม่สมพรห้าห้าห้าแปดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งหันลอตเตอรี่มาก็จับไว้จักใบสองใบแล้วก็มาเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคันฝันดีก็ยัง จัดอีก
แม่นค่ะอันฝันอีกก็ค่อยสร้างเพิ่ม
<laughs> ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิหมดก่อนคือหาเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมนะค่ะงวดนั้นมันฝันสองเจ็ด
ค่ะ
ออกเจ็ดสอง งวดนี้งวดเมื่อกี้มันฝันหาเก้าออกเก้าหา
ค่ะ
งวดนี้มันฝันได้หาเจ็ด
ค่ะ
สิเป็นเจ็ดหาบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใดเนาะกะซื้อเลขเราก็ต้องกลับอะค่ะ ก็สิได้เงิน คือวันนั่นล่ะเป็นหยังหาเก้าในความฝันลอตเตอรี่ออกมันคือบ่ได้เงิน เพราะว่าเลขมันออกเก้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ลืมคิดตรงนี้
ค่ะ
ปู่ก็บอกว่าอีนางกองก้อยซื้อมาให้หยังโตมันบ่อั่นบ่มีรางวัลเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเก้าห้ามีรางวัลหลายกว่าห้าเก้าเนาะเจ๊แตงโมก็ได้ยินนำกันเนาะ
ค่ะ
ก็บอกให้ลงมาเอาก็มาเอาเนาะค่ะ ตามที่ปู่บอกเนี่ยค่ะก็ตัวเลขก็เอาไว้เถอะต่างประเทศเนาะเจลากสิให้เฮาบอกตัวใดดีกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปเสี่ยง ไอ้เลขต่างประเทศมื้อนี้ก็คือทะเบียนรถแม่สมพรเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งห้าห้าห้าแปด
ค่ะ
แล้วก็ที่มันฝันห้าห้าห้าเจ็ดก็คือห้าเจ็ดห้าแปดแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อโกนเพิ่นว่าเลขอาจสิมาเบิ่น
ค่ะ
สองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งหาหนึ่งเก้าก็ลองเบิ่งปู่เพิ่นว่าเก้าศูนย์นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เพื่อเอาไปเอาไปซับซับกันเบิ่ง
แตงโมสนใจแต่หมากินไก่นี่
ค่ะหมาหมาหมาสามตัวค่ะ
ค่ะ
กินไก่หมดเก้าตัว
ค่ะ
ไก่เก้าตัวบ่ยังจักตัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ตีตีเป็นสามเก้าศูนย์
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ หรือว่าปู่สิเปรียบเทียบใส่
ค่ะ
เปรียบเทียบใส่ใส่เฮาบ่รึจั่งใดโอ้ยบอกก็สิแม่นโง่เนาะก็สิว่าตัวยังสิไปตีเป็นโตใหม่อยู่ขนาดบอกตรงๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ โอ้ค่ะมักตีปู่ก็เลยสร้างปัญหาให้ตีเลยแม่นบ่คะ
แม่นค่ะเอ้ามักปัญหาบ่แม่นติปู่ว่าให้ตรงๆบ่เอา
ค่ะ สาม สาม สาม
หมาสามไก่เก้าค่ะ
สามเก้าบ่
ค่ะ
สามเก้าศูนย์
แต่ว่าไก่ผัดหมากินหมดค่ะ
<laughs>
หมากินไก่หมดไก่บ่ยังจักโตก็เป็นศูนย์ค่ะ
ซ้ำนี่ก็เอาตัว
ค่ะ
ค่ะ นั่นล่ะสามเก้าศูนย์เอาไปต่างประเทศเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อ่ะพิจารณาให้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องสำหรับตอนแรกนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่าน้ำมันแม่สมพรบ่ให้เนาะจ้านั่นล่ะ
ค่ะ
ตามนั้นค่ะ
ค่ะเอา
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะคะเจวันที่มาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
เป็น แนวทางนะคะเด้อค่ะทางช่องค่ะเป็น
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องนะคะเนาะค่ะ
เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง
ค่ะค่ะค่าน้ำมันบ่มีมาสั่น
เอาดอกให้ก็บ่เติม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจึงนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามช่องลัคนาพารวยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ